หนึ่งร้อยปีผ่านไป ท่านผู้ชมเสียชีวิตทันที ผมไม่ตายอ่า ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม InTend Kung เกมเมอร์นะครับผม คลิปนี้เราก็จะมาเอ่ม จะมานะครับสร้างจุด spawner นะครับผม โอเคผมก็วางไว้แล้วนะคือ สาม ห่างจากบล็อกนี้สามอันทุกแถวนะครับโอเค หนึ่งสองสาม นะครับแล้วก็ ไหนไม่มีซอมบี้นะ แล้วก็หนึ่งสองสามโอเค ทำประมาณนี้นะครับผม อืมแล้วก็วางตรงนี้นะครับผม จริงๆก็ไม้ธรรมดามาวางก็ได้เนาะ โอเค และถามว่าจะให้จุดตรงนี้เป็นจุดเกิดยังไงมันเป็นคำถามที่ง่ายมากเลยครับผม ก็ใช้ ไอชีตเอาครับ ใช้คำสั่ง นะครับผมใช้คำสั่ง คำสั่งนั้นง่ายนิดเดียวนะครับผม โอเค ทำตรงนี้ทำเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ทำเป็นแบบนี้ตึดๆด้านนี้ก็เหมือนกัน ตึดๆโอเคประมาณนี้ส่วนตรงนี้ก็ให้วางบันไดไปนะครับ โอเควางบันไดไป ตรงนี้ก็วางบันไดไป วางบันไดไปทุกตรงเลยนะครับผมตรงเนี้ย โอเคจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดเกิดนะ เราไปหาไอ้รั้วกันขอบตรงนี้ไว้ดีกว่าครับ โอเคมัน หมาของผมจะหยุดเอาไปแล้วนะครับ กล่องเนี่ย ก็แยกกันอยู่นะมีกล่องใส่ไม้ มีสี่ด้านเอามาสิบสอง โอเคนะผมเอามาสิบสองอัน แล้วก็เอาพวกไอ้นั่นครับ เอาพวกอะไรนะ เอาขนแกะมาครับ ทำไมมันค้างนานจังเลย แค่เปิดหีบเอง โอ้ย เอ้ย ต้องมาไล่เปิดหา อันนี้ก็จะเป็นพวกหินนะครับ ทำไมมันนานจังเลยเนี่ย แค่เปิดปิดหินเนี่ยฮะ โอ้ย มาอีกอันหนึ่ง ทำไมมันไม่เปิด ทำไมเปิดช้าเงี้ย เปิดมามันก็ไม่ใช่ไง แล้วพอปิดมันก็ช้าอีกอ่ะ อันเนี้ยกล่องเนี้ยน่าจะใช่แล้ว เห็นไหมใช่ เอาขนแกะมาสองอันแล้วก็สร้างไปในนั่นครับ ไอแท็บขนแกะนั่นนะ ไอที่มันเป็นพรมอ่ะ อืม โอ้พรมได้สามอันเลย พรมได้ตั้งสามอันเอาไปทำอะไร เอาต้องการแค่อันเดียวพอนะครับ แต่ทำไมมันนานจังเลย มันช้าตรงไอ้เนี่ยเนี่ยแหละ อ้าวค้างอีก โอ้ยค้างอีกปัดโถเอ้ย แล้วจะไปเปิดหีบทำไมนั่นน่ะ โทรศัพท์มันก็แรงอะนะ วางตรงนี้ไปก็ได้ เท่ดี โอเค ตรงกวดเนี่ยครับ วางพรมไปครับ <sighs> หลังจากนั้นก็เอาไอ้นั่นมา เรียกว่าอะไรนะ เนี่ย What ทำไมเหลือสิบเอ็ด ช่างมันแล้วกัน โอเค ต่อไปก็สร้างเป็นที่รองแท่นเกิด ดึด เอามาอีกหนึ่งอัน แล้วก็ ไปตรงที่คราฟนะ ไปตรงที่คราฟแล้วก็ คราฟไอ้นี่มาอีกหนึ่งอัน โอเค เสร็จแล้ว เอาไปนั่น โอ้ ตรงนั้นมีแตงโม เดี๋ยวว่างๆไว้ขุด เสียงซอมบี้มาจากไหนฟะ โอเค แอปเปิล จากนั้นก็เอาไอ้นั่นมา วางตรงนี้แล้วก็ เอากวดเดี๋ยว เอากวดต่อขึ้น มันจะได้ขุดง่ายๆโอเค แล้วก็วางต่อไปงี้ วางต่องี้ อึด แล้วก็วางต่องี้ อึด แล้วก็อีกอันหนึ่ง แล้วก็ขุด แล้วก็วางอันนี้ แล้วก็ขุดลง โอเค เราก็จะได้แล้ว เดี๋ยวไปนอนก่อนแล้วค่อยเปิดชีตแล้วก็ตั้งเป็นสปาวนะครับผม What the แมว โอเค แบบว่าหน้าต่างแบบนี้มันก็ดูสมจริงไหมโอ้ แบบว่าปิดหน้าต่างอะไรเงี้ย แต่แสงก็เท่าเดิมนะ แบบว่า เอ้ย แบบว่าอันนี้มันก็ไม่ค่อยมองเห็นก็เปิดหน้าต่าง นอนได้ยัง โอเค นอนได้แล้ว โอเค เช้าละ สิ่งที่ต้องทำเป็นลำดับสุดท้ายก็คือ ไปยืนตรงนั้น ติดแฮะ โอ้ย ติดก็ต้องวางสูงเพิ่มอีกหนึ่งบล็อก ไม่เอา เราจะเอาแบบคว่ำ อีกอันนึงก็ อืม โอเค แล้วก็ขุดอันนี้ ขุดอันนี้ ขุดอันนี้ โอเค และข้างบนสุดก็ขุด แล้วก็วางอันใหม่ เอ๊ะ อันนี้แปลกกว่าเพื่อน เอาออก โอเค สวยแล้ว อืม อ่ะ แล้วก็มายืนตรงนี้นะ ทับไปที่ safety วิธีเปิดชีตนะครับ มันก็เปลี่ยน อ่ะ เรากดตรงเนี้ยคำว่าชีต กดเข้าไปเลย ลอกมา โอเค อ่ะ ลองพิมพ์ดู ถ้าวิธีเปลี่ยน spawn ก็ ทับ set spawn world ทับ set world set world spawn point แล้วก็พิมพ์หยักๆนี่คือแทนที่ที่ที่เราอยู่ โอเค อ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะผม แล้วก็ เราลองไปดู เราลองเก็บของ อันนี้กล่องเก็บอะไรก็ได้ โอเค ส่วนของพวกนี้มันไม่จำเป็นก็ โอ้แต่เสียดายเลเวลไม่เป็นไรหรอก ยังไม่มีโต๊ะ enchant เราก็ลองตายดู ตายไงดี จมน้ำตายไหม อืม เข้าท่า งั้นเอาจมน้ำตายแล้วกัน แล้วก็รอไป รอไป รอไป ปึ้ง หนึ่งปีผ่านไปตึก สองปีผ่านไป สามปีผ่านไป หนึ่งร้อยปีผ่านไป ท่านผู้ชมเสียชีวิตทันที ผมไม่ตาย อ่า เอื้ออ่า เลือดลดแล้วครับ เลือดเริ่มลดแล้ว เลือดก็ลดทีละครึ่งหลอดอีก แล้วก็ลดเพิ่มขึ้น อ่า ตาย เอ้า ทำไมมาเกิดที่เตียงฟะ งงนะเนี่ย อ๋อ เหมือน ผมจะผิดนะเนี่ย งั้นลองพิมพ์อีกคำสั่งหนึ่งแล้วกัน เอ่อ ทับ spawn spawn P O I T point โอเค แล้วลองไปฆ่าตัวตายดู อ่า ไม่ต้องฆ่าตัวตายก็ได้เรามี เรามีคำสั่งอยู่ตอนนี้ ใช้คำสั่งแบบรัวๆ เพราะมีโอกาสเปิดชีตใน Survival แค่ครั้งเดียวเท่านั้น โอเค ตายแล้ว มันคือการทับคิวนั่นเอง นี่ไง มาเกิดตรงนี้แล้ว โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเพียงเพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของ InTend Kung Gamer นั่นเองนะครับผม และสำหรับใครที่อยากดูคลิปอื่นๆ หน้าจอก็จะมีอยู่สองคลิปนะครับ แล้วก็กดติดตามตรงรูปได้นะครับ จะได้สะดวก เอาล่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย